เฮ้ย ไหนดูซิ วันนี้มีอะไรน่าดูหรือเปล่า
เฮ้อฮ่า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  วันนี้แชมเปี้ยนมาแล้ว วันนี้คู่ต่อสู้ของฉันคือใครนะ ฉันก็จะชนะให้หมดเลย
โห เจ้าหมอนี่ ท่าทางจะเอาเรื่องแฮะ
แกเองสินะคู่ต่อสู้ของฉันในวันนี้ วันนี้แกน่ะ ได้แพ้เรียบร้อยแล้วเพราะฉันน่ะคือแชมเปี้ยนที่นี่ไงล่ะฮ่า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  เอื้อ ร่างกายฉัน ไปเป็นอย่างนี้ ทำไมกัน ทำไมฉันถึงแพ้เจ้านั่น ทั้งที่ฉัน ก็ไม่ได้ทำอะไรผิดพลาดซะนี่ แต่ทำไมเจ้านั่นมันถึงทำให้ฉัน ร่างกายอ่อนแอขนาดนี้ บ้าเอ้ย
เออ อืม เอ๊ะ นั่นมันใครกันอะ เอ๊ะคุ้นๆแฮะ อ๋อ นี่มันนักสู้ที่ฉันไปดูมานี่หว่า นี่ มันนั่งทำอะไรคนเดียวอ่ะ หืม เป็นอะไรเนี่ยมานั่งหงอยเนี่ย
ไม่ต้องยุ่งกับฉัน ฉันจะเป็นอะไรก็เรื่องของฉันแกไม่เกี่ยว แกมาทางไหนแกกลับทางนั้นเลย
อืม อ่ะฮะ
อย่าไปยุ่งกับฉัน จะนอนแก้ผ้า
โอ้โหแก้ผ้าด้วย
อยู่คนเดียว แกไม่จำเป็นต้องมาตีสนิทกับฉันหรอกนะ
นี่ ฉันจะบอกอะไรให้อย่างนะ ไปอยู่กับฉันไหม นายน่ะ ยังพอมีประโยชน์สำหรับฉันอยู่นะ
และที่นั่นมีข้าวฟรีฉันกินไหมล่ะขอแบบทุกมื้อ
มีดิ
อิ่มๆเลยนะ
มีหมดอะ
นี่มัน อะไรกันน่ะ
โอ้โห น่าชื่นชมแฮะ นี่ยังไม่ตายอีกเหรอเนี่ยอึดใช้ได้เลยนะเราเนี่ย
นี่แกเป็นใครกันนะ
ฉันเป็นใครหรอ ไม่ต้องรู้หรอก
นี่แกรู้บ้างไหมว่าที่แกทำมันผิดมากเลยนะเว้ยไอ้ชั่วเอ้ย
<laughs> ชั่วเหรอ นี่แกพูดคำว่าชั่วกับฉันอย่างนั้นเหรอ นี่แกรู้บ้างไหม ถ้าแกจะโทษว่าฉันผิดอะไปโทษคนที่ฆ่าแม่ฉันดีกว่าไหม เวน